หมดแรงไหมพี่ปู หมดแรงไหม
แม็กก็ นี่สองนายกมาอยู่สองคนนี้แม็กจะมา
หมดแรงไหมพี่ปู หมดแรงไหม
แม็กก็ นี่สองนายกมาอยู่สองคนนี้แม็กจะมา
เจ้าของรถ เอ็ม จี หมายเลขทะเบียนหนึ่งขอไข่ถอฐานหกห้าสองสองนะครับ เจ้าของรถ เอ็ม จี หมายเลขทะเบียนหนึ่งขอไข่ถอฐานหกห้าสองสองกรุงเทพนะครับรบกวนขยับรถของท่านตอนนี้ด้วยนะครับ
เนี่ย เนาะ เฮียมงแกล้งใช่ไหมความจริงอ่ะ ไม่งั้นนะ ไม่งั้นนะเป็นที่เว็บ
เดียว
แม็ก
แมตช์ที่ สองร้อยสามสิบสอง ประเภทมือเอ็นรอบน็อกเอาท์ สิบหก ทีมสายบน ทีมสู้เขาอีหญิงคุณแป้งคุณจาพบกับทีมมาราธอนคุณออดี้คุณเอกลงทำการแข่งขันในสนามที่สามครับ แมตช์ที่ สองร้อยสามสิบสอง ประเภทมือเอ็นรอบน็อกเอาท์ สิบหก ทีมสายบน ทีมสู้เขาอีหญิงคุณแป้งคุณจาพบกับทีมมาราธอนคุณออดี้คุณเอกลงทำการแข่งขันในสนามที่สามครับ แมตช์ที่ สองร้อยสามสิบสาม ประเภทมือเอ็นรอบน็อกเอาท์ สิบหก ทีมสายล่าง ทีมไว้ลายคุณฮาร์ทคุณตาหวานพบกับทีมวันใหม่ไข่พะโล้คุณโกโก้คุณหนุ่มลงทำการแข่งขันในสนามที่ สิบสาม ครับ แมตช์ที่ สองร้อยสามสิบสาม ประเภทมือเอ็นรอบน็อกเอาท์ สิบหก ทีมสายล่าง ทีมไว้ลายคุณฮาร์ทคุณตาหวานพบกับทีมวันใหม่ไข่พะโล้คุณโกโก้คุณหนุ่มลงทำการแข่งขันในสนามที่ สิบสาม ครับ แมตช์ที่ สองร้อยสามสิบสี่ ประเภทมือเอ็นรอบน็อกเอาท์ สิบหก ทีมสายล่าง ทีม เอ เอ็น เส้นตึงคุณโอมคุณนุพบกับทีมทีม พี เอช คุณเน
ต่อยแค่สาม แม็กเนี่ยแหละแม็กเนี่ย อ๋อเหรอ โอ้โหมันเชียร์เหนื่อยแล้วนะ
ก็ชนะก็โชคดีแล้ว
แมตช์ที่ สองร้อยสามสิบห้า ประเภทมือเอ็นรอบน็อกเอาท์ สิบหก ทีมสายล่าง ทีมมาราธอนทีมคุณล้าคุณนุพบกับทีมตีไปกรีดไปคุณมดตะนอยคุณเมลอน ลงทำการแข่งขันในสนามที่หนึ่งครับ แมตช์ที่ สองร้อยสามสิบห้า ประเภทมือเอ็นรอบน็อกเอาท์ สิบหก ทีมสายล่าง ทีมมาราธอนทีมคุณละคุณนุพบกับทีมตีไปกรีดไปคุณมดตะนอยคุณเมลอน ลงทำการแข่งขันในสนามที่หนึ่งครับ
แม็ก
รถหมายเลขทะเบียนชกชสี่หกหนึ่งสามวันโวนะครับ เลื่อนรถให้หน่อยนะครับ
แม็กนั่งอยู่
รถ สี่หกหนึ่งสามวันโวนะครับ เลื่อนรถให้หน่อยนะครับ
แม็กมันเล่นให้กับเด็กเขาชอบเด็กทุกคนรักเด็ก ยกเว้นเรา ตั้งแม็ก
สวยงามสวยงาม ยอดอ่ะพี่เขากินอะไรพี่เขากินอะไรไปนะ
กินอะไรไปนะ กันคะ
โอ๊ย
กระต่ายแน่นอนซุปเปอร์แมนกระต่ายบิน พี่ระวังลื่นนะ มันเปียก แน่นอนกระต่ายบินแน่นอน
โอ๊ย ถ้าได้ลูกเมื่อกี้ตีลังกานี่หนูแบบว่า
ไม่มันทำไมมันไม่ทีไม่พีนะพี่
นะพี่
ไปบินมา
นี่เนาะ
กันเองแน่ ของข้างในก็
พี่
ใกล้แล้วใกล้ไปเตียงยางแล้ว
พี่ ทำไมพี่แบบว่าว่องไวแท้
แมตช์ที่สองร้อยสามสิบหก ประเภทเมอร์เอนรอบน็อกเอาท์ สิบหก ทีมสายล่าง ทีมอาชาคุณเจคุณท็อปพบกับทีมกันเองคุณบีมคุณเพชร ลงทำการแข่งขันในสนามที่ เก้า ครับแมตช์ที่สองร้อยสามสิบหก
นึกว่าบาสเตะชาบอ
ประเภทเมอร์เอนรอบน็อกเอาท์ สิบหก ทีมสายล่าง ทีมอาชาคุณเจคุณท็อปพบกับทีมกันเองคุณบีมคุณเพชร ลงทำการแข่งขันในสนามที่ เก้า ครับ
แม่จะ
กำลัง
เจ้าของรถหมายเลขทะเบียนเจ็ดสามหนึ่งกับหนึ่งสี่หนึ่งนะครับเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนเจ็ดสามหนึ่งกับหนึ่งสี่หนึ่งรบกวนขยับรถของท่านตอนนี้ด่วนนะครับ แมตช์ที่สองร้อยสามสิบเจ็ดประเภทมือเอ็นรอบน็อกเอาท์สิบหกทีมสายล่าง ทีมสาธุเก้าเก้าคุณอาร์ตี้คุณไม้เอกพบกับทีมไว้ลายคุณต้อมคุณหนังเปาลงทำการแข่งขันในสนามที่แปดครับ แมตช์ที่สองร้อยสามสิบเจ็ดประเภทมือเอ็นรอบน็อกเอาท์สิบหกทีมสายล่างทีมสาธุเก้าเก้าคุณอาร์ตี้คุณไม้เอกพบกับทีมไว้ลายคุณต้อมคุณหนังเปาลงทำการแข่งขันในสนามที่แปดครับ ขอเชิญคุณปอนกับคุณพัฒจากทีมกันเองที่โต๊ะกรรมการตอนนี้ด้วยครับขอเชิญคุณปอนกับคุณพัฒจากทีมกันเองที่โต๊ะกรรมการตอนนี้ด้วยครับ แมตช์ที่สองร้อยสามสิบเก้าประเภทมือเอ็นรอบน็อกเอาท์สิบหกทีมสายล่าง ทีมกำแพงแสน เอฟ ซี คุณกาฟิลคุณคุณเปิ้ลพบกับทีมหมาดอยคุณตาต้าคุณต้นลงทำการแข่งขันในสนามที่สิบเอ็ดครับแมตช์ที่สองร้อยสามสิบเก้าประเภทมือ
ใกล้แล้วแบ่งกลุ่มสาม
แมตช์ที่สองร้อยสี่สิบเอ็ดประเภทเบอร์ เอ็น เอ็กซ์ แบ่งกลุ่มรอบที่สาม ทีมคนไข้หมอป๊อป ขออนุญาตข้ามแมตช์ที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ออกไปก่อนนะครับ เนื่องจากนักกีฬาลงสองประเภทมือครับ
แค่พองามนี่นี่ พี่โจบอกว่าแค่พองาม
ลืมตัวลืมตัว
แมตช์ที่ สองร้อยสี่สิบสอง ประเภทเบอร์ เอ็น เอส แบ่งกลุ่มรอบที่สาม
โอ้โห ฮะ เออ แม่ยกแม่ยกใจเย็น แต่พองามไอ้แม็ก เตรียมตัวเลย พี่บินบินอย่างกับฟ้าเดคาพลน้องก็เก่งด้วย
มีมีห้อยตีลังกาไปไหม
อันนี้แมนน้องเป็นไง
เออ
นั่นไง
เอา
พ่อลูกเหรอคะ โอ้เก่ง ชอบมากเลยเล่นไปก็ยิ้มไปด้วยน่ารักอ่ะ เออไม่เครียดเลย
นี่แหละน้องน้องมาเล่นกัน
พี่เชียร์เสียงดังคือน้อง แม่ยกต้องให้กำลังใจน้องนิดนึง
ได้ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวน้องเครียดเดี๋ยวน้องเครียด พี่อ่ะ น้องน้ำตาจะไหลแล้ว
ขอขอขอ
ไปเลย เจ็บเข่าไหมคะเจ็บไม่เจ็บเลยเลยเหรอ พี่ข้าพุ่งไง
พี่เมย์ตาย
เราเคยเห็นที่เชียงวัน
พี่พี่เขาขอ
แข่งเดียวแข่งเดียวตอนนี้ นี่ ที่เชียงวันเขา เห็นพี่เขาแข่งเดี่ยวอยู่โอ้โหบินไปบินมา
ชื่ออะไรคะ
เออยอดเลย ไม่มาติดตามการน่าจะมี ไม่เคยค่ะ อาจจะตีบ่อยแล้วอ่ะ ไม่บินไปแทนอ่ะ มีมี อ่า มันน่าจะยาวไปสำหรับเรา อ๋อเหรอ น่าจะ อ๋อไม่นานค่ะมันจะเข้าไปในอัลบั้มตัวเองอ๋อเหรอ อ๋ออันนี้มันนานมากเลยค่ะ แล้วก็ต้องเรียนไปเรียนมาก
แมตช์ที่สองร้อย